ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในแมปท่อนไม้นะ แมปที่ผมห่างหายไปนาน และผมก็ห่างหายไปนานด้วย ก็คือไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ ก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปให้ดู วันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะ กลับมาอัดคลิปแล้ว มีกำลังใจมากเลยกับผู้ติดตามที่เพิ่มอย่างล้นหลาม ต้องขอขอบคุณมาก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 เลยนะครับ ที่ทำให้ผู้ติดตามผมขึ้นมาได้ขนาดนี้ 69 ใกล้ถึง 70 แล้วแหละ ครับผม ก็ขอให้มันถึง 70 แล้วเป้าหมายปีนี้ก็คือ 1,000 ผู้ติดตามครับ นะ ถ้าผมได้จริงๆ นี่ผมบอกเลยว่า มีเซอร์ไพรส์ใหญ่แน่นอน ผมอาจจะเปิดหน้าหรือไม่เปิดก็ได้ <laughs> ท่านผู้ชมอยากให้ผมทำอะไร ปีใหม่นี้คอมเมนต์บอกผมหน่อย ยอมทาหน้าขาวก็ได้นะ ผมเอา ถ้าท่านผู้ชมอยาก แต่ขอแค่ยังอยู่ช่องผมก็พอ คอมเมนต์มาคนละหนึ่ง นี่นะ ตอนที่ผม 1,000 แล้วอะเดี๋ยวผมจะ โพสต์นะ โอเคเราก็มาเข้าเรื่องกันนะ นี่นะแมปตัดไม้ที่ท่านผู้ชมอาจจะอยากดูนะ บางคนถึงกับเอาไปเติมเลยนะ ผมได้ยินอยู่ ได้ยินมานะ จาก แต่ทำไมมันมีคนมาไอ้นี่น้อยอย่างนั้นท่านผู้ชม ดูดิ ผมยังไม่ได้เลยอ่ะ ยังไม่ได้น่ารักติดแบบ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันน่ารักไม่ใช่น่ารัก เฮ้ยเฮ้ยนี่มันน่ารักไม่ใช่น่ารัก โอเค มา เฮ้ยเฮ้ยนี่มันน่ารักไม่ใช่น่ารัก อือฮึ นี่มันน่ารักไม่ใช่น่ารัก เดี๋ยวหน่อยเพื่อนโอเค ให้นี่มันน่ารักไม่ใช่น่ารัก เอาไปครับมัน มากมายมา ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมาย ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมาก มาก เยอะเออ เฮือ ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมาย นี่นะ วิธีเอาขึ้นของผม ตืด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  แล้วเราก็ดันนะ น่าจะได้แล้วมั้ง ตึ๊บ ตึ๊บ เรียบร้อยนะ เฮ้ยนี่มันน่าร้อนไม่ใช่น่ารัก
แม่กินข้าวยัง
กินแล้ว
ปึ้ง
หรอ
เออ กินเลยแล้วเอาข้าวให้หมาล็อกรั้วเลย
ตึ๊บ
ให้ข้าวหมาแล้ว
ก็ล็อกรั้วแล้วก็เก็บงานเลย
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ตึ๊บ โอเค
กินอะไรก็หมูหมาไอ้นี่
ตึ๊บ อาเชโต
เปิดแอร์ให้ว่าร้อนชิบหายเลย
เฮ้ยนี่มันน่ารักน่ารัก
กูหายใจไม่ออก เปิดพัดลมเบอร์1 ไปชั่วโมงเลย
อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ต้องเป็นไร
เมื่อไหร่มันจะเลิกทาสีหน้าบ้านวะ
โอเคครับ
ไม่รู้
แล้วเราก็
เขา
เออ
เล่น
รีบถาม
ช่างมันเถอะ
ต่อ
ไง
นั่นแหละเบอร์3พอ
ครับ โอเคไปกันเลย
เออช่างมันเถอะเปิดแอร์ยัง
โอเค
เปิดแล้ว
เดี๋ยวผมจะสปอนรถอันนี้มาก่อนนะเพราะว่า
ก็นี่เขาทาเขาเร่งไงมันจบวันที่ 5นะแม่
ไอ้นี่
เพิ่งมาเริ่มทำจากเดือน
เอาเร็วปิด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 หายใจไม่ออก
โอเค เดี๋ยวเราก็ไปขนไม้กันที่วางให้มันเลื่อยนะ รู้สึกว่ามันไม่เลื่อย ยังไง รอไม้วะ ให้นี่มันน่ารักก็ใช่น่ารัก ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ชอบ ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไหลแล้วไหลแล้ว อึ๊บ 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 มึนมึน มึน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  อืม อึ๊บ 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 โอเค เออ อุ๊บ โอ้ โอ้ อืม ว้าวท่านผู้ชมเราไปแล้วนะ ในเกมนี้ผมก็บอกว่ามันเล่นเพลินมากปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า โคตรเพลินนะเกมเนี้ยผมบอกให้ เล่นโคตรเพลินอะ บาย ฮูฮ่าฮ่า หยิบบอลวิ่ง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  วิ่งรถไฟมาจอดแล้วนะ เราอย่าไปดูรถไฟจนเริ่มเลย ให้นี่มันน่าร้อนมันใช่น่ารัก นี่นะ ให้นี่มันน่าร้อนไม่ใช่น่ารัก เพลงนี้ผมก็ชอบนะ คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะ โอเคคลิปนี้เอาร้อนเลยนะ อู้ อู้ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ ลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับ ขอโทษด้วยนะที่คลิปนี้ผมจบแบบท่านผู้ชมไม่ได้ตั้งตัว โอเคผมไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ